ณเดชน์บ้างดีกว่าค่ะ ให้ยาย่ากุ๊บกิ๊บเมาบ้างดีกว่าว่าหนุ่มคนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ไม่อยากจะพูดเลยอะ
อ้าว
ตะกี้ตะกี้ไม่ได้เมาส์เลยนะมีเรื่องตด
เยอะมาก
ยาย่าล่ะยาย่าเป็นยังไงบ้างคะ
เขาจะ
อืม
อ่า
เขาจะร้องเพลงทั้งวันเลยนะคะ
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่จะ
ส่วนใหญ่ร้อง
เรา
ร้อง
เพลงอะไรคะ
เราไม่ได้เป็นเพลงธรรมดาด้วยนะคะ เพลงแบบ
อิตาเลียนเอาไปเลย
ไม่ใช่
เฮีย
อิตาเลียนบ้างภาษาเอ่อญี่ปุ่นผสมจบด้วยเกาหลี เริ่มด้วยภาษาสเปนสักพักเป็นจีนอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้คุณผู้ชมอยู่ทางนี้ไม่เคยเออนึกไม่ออกอ่ะ sample ซะหน่อยได้ไหมอ่ะ
เออ เออ
เอาแล้ว
ขอเพลงแบบบนรถอ่ะ
เอาไปลิเกได้ไหมครับ มาจะกล่าวถึง พระเอกสี่หัวใจแห่งขุนเขา มีอ้าวโอ้โห
ด้วย
โอ้โห
เออ
ครบครบมีครบคือผม
แล้วอิตาเลียนสเปนอะไรนั่นน่ะ
เบรมุสตาเร คามาเรเบรมุสตาเร
เออ
ปุรกีวะเบรมุสตาเร พอแล้ว
แล้วเขาก็จะร้องแล้วหนูก็จะเป็นคนกรู
ไม่แล้ว แล้วเดี๋ยวจริงๆมันเป็นเพลงจริงๆปะ
อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่เพลงมันไม่มีความหมายด้วยซ้ำครับ
เอาคือมั่วซั่วขึ้นมา
มั่ว
มัวซัว
ก็ร้องขำๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนะครับเป็นหนุ่มอารมณ์ดีขี้เล่นติงต้องแบบนี้นะครับปัจจุบันกลายเป็นขวัญใจของสาวๆทั่วทั้งประเทศนะครับทั้ง
เออ อืม
ๆค่ะ
หน้าตาที่หล่อเหลาความน่ารักขี้เล่นแล้วก็รวมถึงเรื่องของ body ด้วย
แน
เออสังเกตได้ว่าจากที่ผ่านมานี่
ว้าวว้าวว้าวว้า ว
เออ
สาวๆเป็นไงบ้างคะ
ยาย่า ยาย่าทำซิอ้าวอย่างเงี้ย
โอ้โหรูปนี้เนี่ยว่า
เซ็นเซอร์พี่
แล้วโดยส่วนมากก็จะต้องมีเป็นแนวเซ็กซี่แบบนี้
เปล่าครับคืออย่างนี้คือจริงๆก็ คือเราเลือกงานถ่ายมากกว่าแต่ว่าช่วงใหม่ๆมาผมเข้าวงการในมาฐานะนายแบบมาก่อน
อืม
ค่ะ
ก็เดินแบบถ่ายแบบมาก็แบบว่าเขาให้ถอดเสื้อก็ถอด
อืม
คือ body จริงๆเราก็ไม่ได้ดีอะไรมากขนาดนั้นหรอกครับแค่แบบว่าไม้หัวนมก็สีชมพู
สรุปเขาจะคุมลุคมากกลายเป็นพระเอกหรือว่าจะยังไงดีแต่ว่ายังไงก็ตามอย่างที่บอกครับเป็นขวัญใจของสาวๆทั่วทั้งประเทศนะครับผมหลายคนบอกครับว่าอ้าวณเดชน์โชว์ไปแล้วเรียบร้อยแล้วถ้าหมากอยากโชว์บ้าง
ค่ะ
อ่
อ่าเขา
ค่ะ
า
ก็เลยจะโชว์คู่กันเป็นโชว์นี้ครับ
ถูกต้องเลยไป่ดูดีกว่าค่ะว่าจะหล่อเท่ขนาดไหนนะคะกับโชว์เทวากับซาตานค่ะ
นี อือฮึ
ลิ้นกับฟันพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี
หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกกิ่งโครงโผล่ลงมาเกาะโพรงนกเอี้ยง อ้อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา
เสือกับสิงก็ข่มกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน
แล้วทำไมเธอกับฉันคอยกัดกันทุกทีเรื่อยไป
เธอก็เสือ
ฉันก็สิง
ทั้งที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่
แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอม
เธอก็ยอม
ให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ลิ้นกับฟันพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี
หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกกินโครงโผล่ลงมาเกาะโพรงนกเอี้ยง อ่อยอีเอียงเชียงกันตลอดเวลา
เสือกับสิงก็คมกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน
แล้วทำไมเธอกับฉันคอยกัดกันทุกทีเรื่อยไป
เธอก็เสือ
ฉันก็สิง
ทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่
แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆ
ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
กลับเข้าสู่รายการ STAR'S Stage ค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย ทเวล Plus Perfect Powder ผ้าอ้อมเด็ก Baby Love และผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนแคลซีนค่ะ เราเปิดช่วงนี้มานะคะ ด้วยเพลงคู่กาดของคุณแหนมกับคุณกุ๊บกิ๊บซึ่งในเรื่องเนี่ยเล่นเป็นคู่กันด้วย
ใช่
ค่ะทราบมาว่าเรื่องนี้ในกุ๊บกิ๊บของเราเล่นสุดตัวแบบไม่แคร์สื่อเลย
ดูลีลาเธอสิ
อันนี้คือกว่าจะเต้นได้อย่างเงี้ยป้าแจ๋วต้องเต้นให้ดูก่อนว่าแบบว่าเอาแบบนี้เลยนะทุกอย่างจะให้ป้าแจ๋วทำก่อนแล้วหนูก็ทำตามไป
โอ้โหไม่น่าเลยว่า คือยังไงจะมีถึงเนื้อถึงตัว
คือแบบเราจะถึงเนื้อถึงตัวตลอด
ชวนขายน้ำปั่นเหรอครับ
ไม่คือจริงๆแล้วอะต้องทำคือเหมือนเราแบบว่าจะยื่นหน้าอกไปให้เขาจับอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็แบบเออคืออยากกินนมมากกว่าไม่ได้อยากอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า
ณเดชน์เนี่ยเขายังไม่ยังไม่ได้เท่าผมนะส่วนผมเนี่ยถ้าในเรื่องไปดูเนี่ยผม
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนคือจับแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรไง
มันมีมุม
มันมีมุม
มันมีมุมกล้องช่วย
ไม่ใช่มุม
ไม่มุมมาจับ
ไม่โดนเต็มแต่ว่าคือจับจริงๆแต่ว่าที่ว่าไม่เป็นไรแล้วหนูไม่แคร์เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้โดนหนูมันโดนฟองน้ำล้วนๆมันไม่มีส่วนไหนเลยที่เป็นของจริงใช่ทุกทุกอย่างคือมาจากการสร้างมาเท่านั้น
แล้วแหลมเขิน
จะฮาฮาหน่อยจูบจริงด้วย
จูบจริงจูบจริง
จริงเหรอ
อ่ะ จริงค่ะป้าแจ๋วบอกจูบจริงนะ
นี่ไง เนี่ย
ตอนนี้
อืม
เออต้องจูบจริง
มือมือไปแล้วมือ
ต้องจูบจริง
แล้วภาพก็
มือไปมือไป
อะไรอย่างเงี้ย
freeze อยู่ตรงนี้เลย
แล้วมือไปแล้ว
ภาพก็ freeze อยู่ตรงนี้เลย
ไอ้มากอะ
แล้วแบบมีเขินไหมอะแหนมอะ
แรกๆก็นิดหน่อยนะครับ แต่หลังๆเนี่ยชักเริ่มสนุก
เขาชอบอะเขาจะแบบมีอีกไหมครับป้าแจ๋วมีอะไรอย่างเงี้ยอีก
เฮ้ยไม่ขนาด
เออ
ไหมอะไรอย่างเงี้ยชอบถามตลอด
ดูถึงเรื่องราวของความเขินเนี่ยอันนั้นมันเป็นมันเป็นในจอที่บางบทมันก็จะต้องมีเขินกันบ้าง
โอ้
อืม
แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วในกองเนี้ยถ้าเป็นเรื่องจริงของพระเอกบางคนของเขาเนี่ยบางคนคนนั้นน่ะ
เออบางคนคนนี้ใช่ไหมคะ
เวลาเจอนางเอกเนี่ยเขาเขินจริงใช่ป่ะ
อ๋อ บางคนคนนี้ที่เขินนางเอกคนนี้ใช่
เออ
อ่าขอบคุณมากครับกุ๊บกิ๊บครับ
ไหมคะ ไม่อะไร
ขอบคุณครับมันจริงป่ะครับ
เออ
คือด้วยความที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมาใหม่กันทั้งคู่แล้วก็มาได้เล่นละครเรื่องนี้เป็นเป็นเอ่อเล่นด้วยกันก็ทำให้แบบว่าเ
ค่ะ
ทำไมดูตอบติดติดขัดขัดไม่เหมือน
กรง นั่นแหละ
น้องเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเกรงครับพี่
เหมือนช่วงที่แล้วเลย
พี่ก็มาเล่นเรื่องแรกไม่เห็นเก่งเลย
เอ
เออ
ไม่เห็นเก่งกับพี่
ใช่
อไม่คือน้องเขาจะชอบแกล้งไงชอบแกล้งยาย่าเพราะว่ายาย่าแบบเป็นเด็กสุดในกอง
น่า
ค่ะ
อะไรเงี้ยก็จะน่ารัก
น้องก็จะนิ่งๆแล้วแกล้งกันแล้ว
หนูยังไม่ต้องแกล้งหนูอะไร
อย่างนี้ตลอด ไม่เถียงไม่ต่อปากต่อ
แกล้งแกล้ง
อย่างเงี้ยเป็นแบบ
คำ
เขาแล้วแอบชอบเขาหรือเปล่า
นี้
เอ่อน้องสาวครับ
เออ
ก็เอ็นดูฮะ
ห้ามพัฒนาต่อนะ
จ้า
อืม
<laughs>